คนแข็งแห้งไหน
แข็งแห้ง
ยกไม้ลำบักใหญ่กับช่องสิบกล้ามบักใหญ่
เพิ่นเฮ็ดเมื่อเช้านี่ซ้ำสร้าง
โอ้
ซ้ำซา
ดึงอูกอูกอูกอยู่
คนคนต่อจำติ
โดย อันนี้จนว่าโหน้องอาเบยเฮ็ดแล้วอ่ะ
เข่าอยู่ว่าผ่าซื้อมาวาน
เฮาเฮาสิขุด โอ้วองมาแล้วพันหน่อยนึง
ว่าง
<laughs>
คือว่างไว้แท้
อะไรมันเบี้ยว
อ๋อ มันคือบ่ดีแท้
มันมันเป็นผ่าบ้างเนาะน้องเนาะ
อื
แม่น
ม
เป็นผ่าบ้าง
คือว่าเจ้าก็เคยซื้อมาให้เราบ่
พันสามกกหนึ่ง หนึ่งสองสามฮะว่องเลย
บอกไปเลย
ซื้อแล้วตอนนั้นเนาะน้องเบยเนาะ
<laughs>
เอาโอเคพี่น้องตอนที่เฮาเฮ็ดสวนแล้วเนาะก็คือเฮาว่าสิไปซื้อ ในพื้นในพักพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันเฮาบ่ได้ไปซื้อเถือเนาะฝนตกเฮาก็เลยพักผ่อนก็คือมาเห็นส่องใหญ่เพิ่นพี่น้องเพิ่นมาเนาะกับลูกชายเพิ่น โอ้มีแต่เด็กน้อยเนาะ
สิรอดบ่เด้บาดนี้ โอ้ เพิ่นสิเอามาใส่ไส
เพิ่นน่าจะเอาเมื่อบาน อืมพี่น้องเอ้ย
รอดบ่บาดนี้รอดบ่เด้ ฝนฝนตกมืดครับ
โดย โอ้เอาสบายดีสบายดี
โดยสบายด้
โอ
ี
ซ่องยังก่อเอื่อยยังก่อ
อ๋อสาวบุญมาบ้านเฮาเด้อ
อ๋อสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ก็คือทั้งเพิ่นก็มาเยี่ยมน้องอาเบยเนาะ
ว่าสิมา
แต่ว่าฝนตกเนาะอื
แม่นว่าสิมาเอาไฟเข้าให้เพิ่นนั่นแหละ
ม โอ
ไฟ้ฟ้า
ข่าวดีเด้อสันนี่เนาะ
มาแจ้งไว้แต่โดนแล้วมีแต่ทางเพิ่นทางสร้างบ่ว่าง
อ๋อโดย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 อื
มีแต่รอสร้างเพิ่นมาเฮ็ดนั่นแหละ
ม ได้ยินอยู่บ่าวพอดว่าอันทั้ง
อืม
ซ่องเพิ่นนี่ก็สิมาว่าว่าสิมาอันแจ้งอัน
เด้อ เลย
ไผสิเข้าให้น้องอาเบยว่าโอ
แม่นแม่นไฟสิ้เอาไฟมาเข้า
โดยโดยโดย ดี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 
เพิ่น มีแต่สิมื้อนี้ก็โทรใส่พ่อบ้านอยู่แต่ว่าโทรเพิ่นบ่ติดเพิ่นปิดเครื่อง
ปิดเครื่อง
บางทีก็ให้สิเข้าไปเรือนเพิ่น
แม่น อ๋อ
ครับผู้บ่สัญญาเอ้ยได้บ่เด้บัดนี้
โอ้สิหลอดอยู่บ่เนาะบ่ได้ไปสวยเพิ่นเนาะ
ไปอยู่ซอยแล้วบ่
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นั่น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  นั่นนั่น อ๋อ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง บ่าวสัญญาสิไปสวยก่อนเนาะ โอ้ยสิได้อยู่บ่เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว คิดว่าสิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยโอ้อืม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  แต่ว่าทางน้องอาเบยเพิ่น จะมีข่าวดีมากพี่น้องเอ้ย ทางส่องอันสาวบุญมาเนาะ เพิ่นจะมาเอาไพ่เขาให้น้องอาเบยแต่ว่าเพิ่นโทรหาในบงในบ้านบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็คือ น้องเพิ่นก็จะอยู่อยู่ในเฮือนพุ่นแหละเนาะเฮาก็สิ ปลุกน้องเพิ่นให้อัน ทางเอื้อยเพิ่นมาเนาะ เพิ่นก็จะมาแจ้งข่าวดีก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย อืมโทษบ่รอดแล้วพุ่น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  มันสิรอดอยู่บ่นะ ตะไหลขนาดนั่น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  นั่นนั่น โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ ไม่ติดเด็กหน่อยเนาะนั่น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  โอ้รถใหญ่กับพ่อรถใหญ่ ถอยอะไรพี่น้องเอ้ย ทางรถไทยเนี่ยก็แทบจะบกขึ้นเลย โอ้ อันตรายขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ยอมใจเลยเก่งเก่งห้ำเก่งเลย อืม อืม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  อันตรายขนาดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางรถใหญ่นี่ก็แทบจะไปบ่อยากได้พี่น้อง ถนนหนทางเนาะทางเฮือนน้องอาเบยก็คือมันเป็นแบบว่าดินดากพี่น้องเนาะทางดินไอแก้วนี่จะเป็นดินดากหมดเนาะ แต่เฮาก็ บ่ได้เข้าไปอยู่ บ้านไอแก้วพี่น้องก็คือเข้าไปผุนกับบ่าวลาบ่าวพรเนาะ บ่าวสัญญาจะเฮ็ดสวนกับน้องเพิ่น เพราะว่าอันเฮาจะได้ปลูกผักพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาอยากไปซื้อในผักมาอยู่แต่ค่าน้ำพ่นเนี่ยเนาะเพราะว่าพะดังแห้ง พะดังแห้งกินนี่แตกบึบบับบึบบับบึบบับเลยบ่าวสัญญาก็เลยว่ายุติก่อนเนาะ โอ้พี่น้องเสียงพะดังเนาะ โอ้ เบิ่งรถใหญ่นี่พี่น้องรถใหญ่ก็แทบจะไปบ่อยากได้เนาะ อืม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 พี่น้องเอ้ย อันตรายขนาดเนาะ โดยเพิ่นขึ้นไปกี่นี่ เดี๋ยวอันน้องสิปลุกเพิ่น โอ้พี่น้องเอ้ย อันตรายขนาดที่ดินตอนนี้เนาะ แต่ใครแต่ว่าแถวนี้อัน เพิ่นอันทมเนาะคันว่าเพิ่นบ่ทมนี่ก็จะยากแหน่จักหน่อย
เอ้าเห็นอยู่ เอาน้ำก็น้ำเก็บว่าสัญญาดิ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ทักตัวนี้คือ
มันจักอันนั้นแหละเนาะ
โอ้ ว่าโพดเนาะตัวนี้ฮะ คันเป็นพ่อหังแตนให้สิหันกว่า
ต้นแน่นก็แน่น <laughs>
ตัดอยู่ดอนใด
ฮะมันคือแจบแท้
ไผ
เจ็บบ่
แจบลงแล้วดิ
อ๋อ
เฮ็ดพอได้กินเนาะ
อ๋อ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 โดย
ดี
เออ จะเห็นว่ารถไถเขาค่าเมื่อกี้ ผู้ปิ่นคว้างอยู่เพิ่น เกือบเกือบได้หามเมื่อกี้
รถเจ้าก็สิคาคือกันหั้นแหละบ่ว่า
เขาเจ้าเอิ้นบอกน้องอาเบยน้องอาเบยซอยแหน่เนาะ
ถ้าหามซอยนี่เด้อ
มาห้ามซอยแหน่เพิ่นว่า รถไทยกี่นี่
แม่นไผมาหาเราเมื่อกี้นี้เขารถดังๆ
บ่ฮู้คน
ได้ยินอีก อ๋อ
เขาจนเข้าไป
เขาคือว่าบ่เห็นเราซะ
แม่นบ่ บ่เห็นแล้วเขาบ่ได้เข้าไปในเรือนเนาะเขาอยู่นอก
โอ้แสดงว่าได้ยินแต่บ่ออกมาอีก อืมน้องอาเบยเนาะ
เราก็ย้านโจรเนาะ
บ่ได้ย้านโจรดอกแต่เราบ่อยากออกไปซื่อๆ
แม่นย้านโจร
อืมคนบ่รู้จักบ่
อืม
รู้จักเพิ่นอยู่บ่ซะ
บ่มักหมู่นะ
บ่มักหมู่อ้าวแล้วจะมาบ่มักหมู่อีกล่ะ
บ่มัก
มีหมู่แล้วดีเนาะ
มีหมู่แล้วดิ
บ่เราบ่มักนักเลงคือเขา
โอ้เขาเฮ็ด
อันนั้นได้เราบ่มัก
เว้าให้มันสุดเลยเนาะ
แบบสไตล์นักเลง
แม่น
อืมเว้าให้มันสุดเนาะ
เออ
ว่าบ่มักหมู่
เราบ่มักสไตล์ไปแล้วมีแต่หาเกาะเรื่องเราเราบ่มัก
เออเออคันเว้าแบบนั้นก็ ดีแนวหนึ่งเนาะ
บ่ย้านเขาสิมาหาไปอยู่รถซอยเจ้าเมื่อกี้
อืม โดยประมาณนั้นแหละ
ให้เราหาบ่เห็น
เฮ็ดแล้วอันนี้ก็พ้นตกห่ำแล้วเนาะน้องเบยเนาะ
สุมเย็นเด้
คือ
สุมเย็นเนาะ
แม่นโดย
ให้ดอกได้เบาสัญญามาซอยเฮ็ด สัตว์เราก็บ่จักความเฮ็ดแล้วนี่
โดยโดยแม่น ก็คือทางเฮาก็สิปลูกเล็กๆน้อยๆไปนี่แหละเอื้อยเอ้ย
กินนี่บัดฝนตกก็คือ
ผักหอมผักบัวเนาะ
พอได้อยู่ได้กินผักหอมผักบัวไปจั่งซั้น
อย่างละหน่อย
แรกๆก็ว่าสิไปเอาผักบัวเนาะน้องเบยเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย กระทั่งเอื้อยเพิ่นมาก็โอ้ยรถก็
ไปเอาเลยก็ได้สิเป็นเอาข่อยถ่ายนี่ก็ได้มันแดดมันสิเอาออกมันบ่แดดออกบ่ได้เด้เว้ย
ยากพี่น้อง ยากเลย อื
เราสิอยู่
ม
หามเด้อ
อะ
เพิ่นสิอยู่ซอยเพิ่นว่า
อยู่ได้บ่น้องเบย
เราบ่เหลือดอก
บ่เหลือบ่
มันยังบ่เหลือ
อืม
บ่เหลืออยู่บ่ได้
หมุนติ้วติ้วอยู่หั่นเมื่อกี้นี่โอ้ย
พี่น้องเอ้ย มันจะอยู่ยากเนาะน้องเบยเนาะ อืม
บ่คันมันแดดแล้วก็ มันตกส่ำนี้แล้วมื้อนี้ค่ะบ่ตกหลายดอก
ส่ำนี้แหละ แม่น
มื้อนั้นตกส่ำนี้แหละมื้อนั้นก็เนาะเว้ยเนาะ
โดย
แต่บ่รู้ว่า สิกลับบ้านได้หรือบ่มื้อนี้เพราะว่าอัน เว้าง่ายว่าดินผู้ใดมันมันยากหั้นนะ
แม่นให้
ผู้ใดมันกลับยาก
มื้ออื่นจั่งกลับเจ้าก็ได้ดูเป็นหมู่เราก่อนให้พาเราขุดนานพักก่อน
มื้ออื่นมื้ออื่นเราก็สิกลับพู้นแหละ
กลับไสน่ะ
อ๋อกลับไส
เจ้าสิไปนำเราอยู่บ่หรือเจ้าเจ้าบ่ไปเจ้าบ่ไปก็บ่อึดดอกผู้ไปส่ง
เพิ่นสิไปไส
เพิ่นอยากให้ไปส่งไปแก่งกอกไปเอาเงิน
ไปหาดิ
เงินหยัง
เงินอันเขาเจ้าฝากมาให้เล็กๆน้อยๆหนึ่งนะแต่ว่า
เออฮื้อมื้อฮื้ออ้ายพามาให้หาแต่ไปแต่มื้ออื่น
อยากไป อ๋อป๊าด
ไปนอนอยู่พู้นก็
โอ
โธ่
คืนหนึ่ง
้ ฝากเงินเท่าไรคือสิข้ามไปเอาฮอดพู้นคือบ่ให้เขาเจ้าคือบ่ให้บ่าวสัญญามาให้
เราสิไปเอง
สิไปเอง
อืม ไปเอาให้ซังบ่ลีเด้อ
อาบัดถือคนมาหาเจ้าเด้ค่ะ
ถือคนมาหาได้สันเขาเจ้าอยากอัน
เขาเห็นดอก
เขาเจ้าอยากถ่ายคลิปถ่ายอันนั้นช่วยเหลือเนาะ
แม่น
นั่นแหละเฮาจังบ่อยากให้น้องเพิ่นไปหั้นนะบาง
ให้ให้ให้ฝากให้บ่าวสัญญาเอามาให้ก็ได้
โดย
ฝากมาตามร้านบ่
แม่
บางคนก็สิว่าว่าอันจักหน่อยเพิ่นว่าพาน้องหนีจั่งซั้นจั่งซี้เนาะมัน
เออ
เจ้าก็บ่ต้องอยู่นำเราแหละเจ้าไปส่งปะแล้วเจ้าก็เมื่อแล้วเจ้าก็ไปเอาบัดนี้
ก็ยากอีกได้ อื
บ่ยากดอก
มก็คือเก่าหั้นแหละก็เพิ่นเห็นไปนำเฮาคือเก่าตะโดดตะโดดไป
เอาพ้นบ่เห็นเนาะเราบ่ได้ถ่ายคลิป
อืม
ถ่ายอยู่เด้ตอนเว้านี่เด้
ถ่ายอยู่เด้ตอนนี้
อ้าวก็ตอนนี้เราเว้าซื่อๆเรายังบ่ได้ไป
อื
เออเพิ่นฝากมาหลายปานใด
ม
ก็บ่ได้หลายประมาณอยู่สี่ห้าแสนนั่นแหละเพราะว่าอ้ายก็บ่มี
เอออ้ายเจ้าคิงๆนี่บ่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
อืม
เพราะว่าทางอ้ายก็บ่มี
อืมเอาดีแล้วดายังฝากมาให้น้องใช้เนาะ
โดยแม่น
อ้ายฝากมาให้ใช้น้องก็
เออทมนำให้ฉันก็ดีคือกันได้เว้ยเอ้ยมันหน่วยมันเลยเพราะว่า
รักหัวเราคือกันเนาะ
อือโดย
เออจั่งซั้นแหละแนวใดมันสิงามติอันน่ะมันสิลงเลิกไปซังหั้นน่ะ
เลิกเติบได้ขุดนี่ค่ะแต่ว่ามันอัน
อืม
ยังบ่ทันทมคักหั้นนะ
เพิ่นเพิ่นปลูกเรือนเพิ่นสิปลูกแถวใดเนาะ
พู้นเด้พู้บ่าวพรว่าอยู่พู้นไกล้
โอ ทางพู้นบ่
โดยก็คืออันนี้ก็ประสานงานกับเขาบ่าวพรบ่าวลาแล้วว่าเราอยากเฮ็ดหวน
อืม
สิให้เฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็ว่ามาเฮ็ดหม้องนี้ว่า
มาให้เฮ็ดเจนี่
เฮ็ดแจ้นี่นี่แหละมันจั่งดีว่ะ
นี่
เพราะว่าเรือนเขาเจ้าบ่อยากให้มันไกลทางปานใดเขาเจ้าว่าสิเอาบ่อนหั้นว่ะไปพู้น
ปลูกอยู่พู้นแล้วตัวนี้เป็นหน้าทาง
โดยอันนี้จะเป็นเดินอันนี้เดินเรือนนี่
เป็นเดินเรือนแล้วก็
โดย
อันนี้เนาะเป็นเดินแล้วก็ทางออกไปพู้นเลย
แม่น
เพราะว่าเรือนก็บ่ได้หลังใหญ่ปานใดดอกเพิ่นเพิ่นเฮ็ดก็ได้เนาะ
โดย ก็บ่ได้หลังใหญ่ปานใดเพิ่นว่า
หกเสาหกต้นนี่บ่ล่ะว่ะ
แต่ บ่ลาว่าหกต้นนะ
แม่น
อ๋อ
เห็นเลาว่ามีเสาหกต้นนี่เด้ถมนะแม่ฮูนี่
ผู้ได้หุ่น
แม่นอืมลักหัวก็ตัวใดมันบ่แน่นก็หาซับๆแล้วก็ถม
โดย
อืมเบิ่งเด้อเฝ้าดีๆเด้อย้านเห็ดมันออกนำตอบ่เห็น
<laughs>
เออเบิ่งท่าขุดนี่คนแข็งแรงใด
แข็งแรง
ยกไม้ลำบักใหญ่ก็ทรงสิปื๊ดกล้ามบักใหญ่
เพิ่นเฮ็ดมื้อเช้านี่ซ้ำสร้าง
โอ้
ซ้ำซา
ดึงอูกอูกอูกอยู่
คนคนตอจ้ำติ
โดย อันนี้จนว่าโหน้องอาเบยเฮ็ดแล้วว่ะ
เข้าอยู่บ่ผ้าซื้อมาวาน
เฮาเฮาสิขุด โอ้วองมาแล้วพันนั่นนี่
บ่
<laughs>
คือวางไว้แท้
อะไรมันเบี้ยว
อ๋อมันคือบ่ดีแท้
มันมันเป็นผาบ้างเนาะน้องเนาะ
อื
แม่น
ม
เป็นผาบ้าง
คือว่าเจ้าก็เคยซื้อมาให้เราบ่
พันสามกกหนึ่งนี่ หนึ่งสองสามฮะว่องเลย
บอกไว้เลย
ซื้อแล้วตอนนั้นเนาะน้องเบยเนาะ
แม่น
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหายไปไส
อืมอันนี้คือการเฮาอยากขุดเอาเขาไว้ในเด้อเขาดึงไปนี่เจ้าหาบ่มีเด้
โดย
ขุดดีได้อย่าไปซับหากไม้หากตอกเด้อขุดขี้ดินน่ะทนขุดหากไม้แหละรองอันนี้ก็ได้
วองมันเป็นเสียมบ้างเด้
แม่นขุดขี้ดินแล้วเข้า
เสียมเขาให้สุดขุดขี้ดินมันเขาให้ไปผ่านกกไม้
นั่นล่ะขุดไม่กิโล
สิขุดบ่ได้ง่ายดอกคานบัตร
เฮ็ดสี่นานสามนาน
คานผัก เอาประมาณนี้
เคยขุดอยู่บ่คือว่าเสียมจกเจ้าก็เคยซื้อมาให้เราบ่
พอ
ประมาณนั้นน่ะ
ประมาณนี้เนาะบ่าวสัญญา
อืม
ฮะ
แต่บ่ได้ขุดนะหันดอกขุดอันเป็นระเบียบเรียบร้อยดีๆ
ละเพิ่นเฮ็ดหมดมันซื่อๆ
เออ
บางคนบ่เคยเนาะ
โดยแม่นหั้นแหละคนป่าก็จะเป็นแบบซี้แหละเนาะน้องเบยเนาะ
คันคันเฮ็ดหางนกเป็นอยู่ดอกติเบย
เป็นอยู่ดอก
<laughs>
นี่ได้เลยได้สามาน
ชำนาญได้
อันนั้นเขาเฮ็ดเฮ็ดยามเสี้ยวอะนะ
โดย
เนาะอืม
เป็นอยู่บ่เนาะสิเป็นการบัดอยู่การพักอยู่บ่แบบ
เป็นเป็นหยังสิบ่เป็นคนเฮ็ด
เฮ็ดครั้ง
คันให้มันเป็นเองมันบ่เป็นคันคนเฮ็ดล่ะเป็น
พักแล้วเนาะแบบ
น้องอาเบยเฮ็ดได้อยู่แล้ว
โอ้เราสิย้านหยังซ้ำนี่
ยันแต่บ่มีผักปลูกหั้นเนาะ
อืมผักบัวผักหอม
โอ้บ่อึดดอกพังเฮาจักหน่อยเบยเฮาก็คอยไปหามาหั้นแหละ
ข้อยว่าสิซื้ออันกระต่านั่นนะมาให้เราใส่ถ้วยใส่บ่วงหานำนี่คือบ่มี
อือ
กระต่าน้อยๆนี่นะ
โอ้บ่มีบ่
ข้อยให้ถามสองสามร้านแล้วบ่เห็นข้อยมื้อใหม่พุ่นล่ะข้อยสิซื้อมาแต่เซโน
พอส่ำนี้เนาะบ่ซั้นเนี่ย
โดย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 
แบบเป็นเข่งน้อยๆแล้วเราลากถ้วยแล้วเรากวบไว้นะว่าซั่นเนี่ย
อืมก็ดีคือกันทางน้องก็คิดว่าอยากหาแป้นมาเฮ็ดบ่อนวางอยู่
เฮ็ดไหม
โดยแต่ว่าอัน
ไม้เราคือเหลืออยู่บ่
เขาบ่ถาม บ่บ่บ่เหลือเลยเหลือบ่แป้น
บ่ไม้สี่แปดน่ะคือเหลืออยู่เนาะ
ให้เด้มุดไปกองปะอยู่
อ๋ออือๆๆๆ
เออเราเอาเอาไปกะหั่นแล้วก็พอให้เรากะถ้วยกะบ่วง
ก็พอดีเลยถ้าบ่พรบ่ลามาเราจั่งสิถามว่าไม้ตัวนี้หั้นให้เฮ็ดบ่หั้นนะ
แม่นถามเพิ่น
เพราะว่ามันมันมันเป็นไม้เพิ่นอย่าว่าเพิ่นอยากเฮ็ดเรือนไปนำหั้นนะ
แม่นๆเราก็เฮ็ดท่าบัดเพิ่นสิเฮ็ดก็เท่าเนาะ
แล้วมันจะยาก โดย
เราก็บ่ตอกแน่นปานใด
เพราะว่าพอได้วางบ่อนอันเมี้ยนบ่วงเมี้ยนถ้วยอืมรถนี่จะออกยากพี่น้องเอ้ย
แล้วจั่งว่าให้มันแดดจักหน่อยก่อน
ได้อยู่เฮาสิอยู่ซอยแล้ว
<laughs> เอาบ่สิโย่
คิดว่าได้บ่เบย
ได้ได้ในใจก็ยังย่อพู้นแหละ
อ
ลองไปลืองมึงดู
มอือๆๆๆๆๆ
<laughs>
ว่ามานำทางหันรถไถเขาปีนค่ะ
โอ้ปีนบ่
หัวมันน่ะปีนลงเลย เขาแก่ไม้เต็มรถ
อืมอือๆๆๆๆ
นำทางค่ะ โอ้
ตาสงสารเขาเจ้าเนาะ
แม่นเฮาก็ช่วยบ่ได้ถามเลาว่าสิเฮ็ดแนวใดเลาว่าสิเอาพื้นลงแล้วก็สิปะมันนี้เลาว่าแล้วก็สิ
ในในถนนทางใหญ่นี้
บอกพู้นอยู่บ้านอิหยัง บ่บ่จักบ้าน
<laughs>
มันบ่แม่นบ้านมันอยู่หนทางนะเว้ยเพิ่นหัวได้เขาบ่จักบ้านเนาะ
เออ
อืม
โดย
มันแบบว่าเราปีดเราแก่ไม้น่ะมีแต่ไม้ติ้วบ่คืออิหยังนี่แหละ
แม่นประมาณนั้นแหละ
อืม
ชาวบ้านเพิ่นหาพ่อหาเช้ากินค่ำหั้นแหละเนาะ
ถ้าถ้าไปดุเอาตัวรอดเนาะ
โดย ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยอาชีพ บ้านเมืองเราเนาะก็ประมาณนั้นแหละ อืมอืมๆๆ อันนี้ก็เพิ่นมามาแจ้งข่าวดี
ความเป็นอยู่ของคนเฮา
เออเรื่องเรื่อย เพิ่นมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเอ้ยก็คืออยากเอาพื้นเอาไผให้น้องอาเบยเพิ่นเนาะแต่ว่าทางเราก็โอ้ดีอกดีใจเนาะ
ไปเอาจะตักแล้ว
น่าจะอัน
โอ้บ่ทันได้เอาดอก
เอาเข้าในเร็วๆนี้
แล้วบ่ฮอดสามนาที
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
มื้อหันตะเวนสำคัญเฮาไปเสียงหันเลย
อืมอืมๆๆๆๆ
สามแสนห้า
โซลาร์เซลล์เพิ่นนี่ก็อัน เว้าง่ายๆพี่น้องเอ้ย ก็คืออัน มันจะเสื่อม มันจะเสื่อมพี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใดเนาะก็ฝนตกมาก็เปียกหมดสถานที่ ก็คืออันนี้จะเป็นกระต๊อบชั่วคราวพี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะอีกบ่โดนก็บ่าวหลาจะไปซื้อเสาเพิ่นว่าเนาะเราก็ได้ยินข่าวๆมาว่าจะไปซื้อเสา ไปสั่งอยู่พู้นแหละพี่น้องหนองบัวพู้นแหละเนาะให้เขาเจ้ามาส่ง
ถามมันมีเรื่องบ่อยากเข้า
เป็นจั่งใดน้องอาเบยหิวข้าวแล้ว
ถามกินนี่บ่ทันอยากบ่ถามยามใดบ่มีอยากเข้า
อืม บ่มีอยากข้าวเนาะ โอ
ถามว่ากินบ่ข้าว้บ่อยาก
โดยๆๆๆ
บ่อยากเข้าแล้วอยากหยังบาดนี้
เท่าใดจ้ะ
คันอยากมดแดงก็ขึ้นสู้เอา
แต่ว่าเพิ่นอ้วนขนาดได้เดะใด
สิขึ้นสู่เอาก็ได้ของบ่ย้านเราส่ำใด
อย่าอย่าว่าเราเราแฮ่งย้านอ้วนอยู่บ่อยากฮอดข้าวฮอดน้ำหั่น
อื ม
ที่อดข้าวคือยังย้านอ้วนล่ะค่ะ
ไปไปแก่งกอกนะเขาเจ้าว่าแม่นบ่บ่าวสัญญาน้องอาเบยนี่แม่นโอ้ว่ะ
เอ้าอันนี้มันเป็นคนใหม่อะเด
อืมเป็นคนให้ม่แหละ
คนเก่าเรา ยืนอยู่ซื่อๆเป็นได
อืม
บ่เป็นยืนอยู่ซื่อๆมันอยากย่างเลยเลยเอาจ้ะ
เป็นหยังคือ
<laughs> แม่บุญไล่ไล่กุยกล่องนำก็จะ
อยู่ซื่อๆ
อื
บ่ทัน
บ่เป็นอะไร
ม
อยู่ซื่อๆบ่เป็นนั่งอยู่ซื่อเก่าอีซ้ำดอกลิงหน่อย
หลบลิงหน่อย
เอาแบบย่างตลอดเลยบ่เบย
แม่น
อ๋อ
นั่งซื่อๆบ่เป็นแล้วอ่ะ
ยิกจักๆอยู่นี่
โดยๆๆๆ
จัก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 นั่งอยู่ซื่อๆด้วยจักนาทีหนึ่งอะยืนซื่อๆเนี่ย
โอ้บ่ได้ดอก เขาบ่ติงแล้วบ่ได้ดอกเหรอ
เออก็ธรรมดาก็ตีแล้วคนเนาะ
<laughs>
ก็สิไปซื้อแนวกินเลยบ่ ข่อยซื้อข่อยมีอยู่ไข่ปรุงน้ำรสข่อย
ข่อยมีอยู่ไข่อยู่นะ
ไข่หยังไข่ทอด
ยังบ่ได้ทอดเลยสิทอดแล้ว
โอ้ตลกขนาด
เออไข่ดอกมีหม้อกระทะอะไรเฮ็ดกินแล้วก็ล้างเด้อ
อืม
โดย
บ่แม่นสิให้มันล้างเองเด้
มันล้างเองมาไม่ยาก
มันบ่ได้ล้างเองเด้อ คักกันดอกว่าเบย ลักมือก็หัวลักมือก็บ่หัว เมื่อวานนี่มันร้อนแฮงมันเลยหัวบ่เป็นเมื่อวานนี่
แม่น
แม่นบ่
เพิ่นว่าบ่าวสัญญามาแล้วก็อารมณ์ดีว่ะ
เจ้าอย่าเมื่อเด้อให้เราอารมณ์ดีเด้อ
พอได้หัวว่ะ
ให้เจ้าอยู่นำเรานี่
อืม
จักอาทิตย์หนึ่ง
ว้าโธ่ญาติบ่ฮอดดอก <laughs>
เพิ่นบ่ฮอดดอกเราอะ
เราคิดฮอดเมียเราเนาะ
โดย อ๋อ
โอ้ธรรมดาแล้วเนาะ
<laughs> ธรรมดาแล้วเบยเอ้ย
เออ
เฮาคิดฮอดแฟนเฮาเฮาก็สิไปแกงกอกล่ะ
อืม
มีบ่แฟนน่ะ
มีแฟนอีกอะเบยนี่
<laughs>
มีแฟนแล้ว
เออ
บ่
มีบ่น้องอาเบย
เอาเว้าจบดีมีแฟนแล้ว
มีหั่นแหละ มีหั่นแหละเจ้าสิแต่งให้บ่
แต่งเขาจะเอาเงินมาให้
เอ้ยเย้า
เออ
เรื่องแต่งนี่บ่ยากเจ้าเอาเงินมาแต่งเฮาเนี่ยแต่งโลด
<laughs> อ๋อทางน้องอาเบยว่ามีแฟนแล้วเนาะ เว้าลิ้นเว้าหัวไปหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ตามเพลงเราแหล้วสิจริงจังกับเราบ่ได้เด้อันนี้ค่ะ
แม่นถ้าบ่เว้าก็บ่หัว อืม
อืมแล้วคันเราเว้าสิเราก็หัวเราก็อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
อืมคันเว้าอันนี้อืมคันซับโปรตีน
สิมีตายห่า
เป็นน้ำพ่นตกใหม่นี่บ่เนาะหรือว่าจังได๋บ่น้องเบย
เจ้าของ
เป็นน้ำพ่นตกใหม่นี่บ่
เป็นได้คือว่าอารมณ์ดีมัน ซับไปซับมาว่าซับหัวโปรตีนเจ้าของหั่นโอ้ยนัวเป็นหยังแล้ว
นัว
อืม
อืม คักเด้อ
ดินแจบแล้วก็ยังบ่คักเนาะยังเกิงขึ้นมาอยู่เนาะ
เอออย่าขุดมันผู้ไปหาเขี้ยหม้องมันเป็นรูผู้ขุดเหยียบลงเห็นบ่
มันบ่ได้เกิ่งเลย
คันดูขุดหั่นเอ
อืม
ห่านแหละ
อ แบบซั่นล่ะหม้องนั้นมันเป็นรูเออ
ถมไปนำ
บ่อนใดมันโกนให้ถม
แม่น
คันอยากได้เลินงาม เดี๋ยวสิอันสิแล่นไปเฮือนพ่อบ้านเพิ่นเบิ่งก่อนให้ดินแห้งจักหน่อย
โอ้โดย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 
คันโทรเพิ่นติดก็สิโทรเอา
โทรเอาลองเบิ่ง
อืมคันโทรบ่ติดก็สิเข้าไปแบบว่าเฮาโอ้ยตื่นเด้
เฮ้ย อันนั้นสโล
ฮะ
มันสโล
มันสโลแม่นมันโลมบ่
มันล่มมาแล้วเขามาสโล
เออภาษาเพิ่นมันสโลเจ้าก็จักอยู่บ่
<laughs> ฮะ
คนทางเมืองชนบ่แม่นเจ้าก็พอรู้อยู่บ่
พอรู้อยู่
เออ
ประสานกับเพิ่นได้อยู่
เออ
ภาษาชนเผ่า
เพิ่นเขาสโล
สโล
อืม
นะสโลก็สโล
แปลว่าลมเนาะ
เกะจึงกังให้อ่าคำหนึ่ง
อืมเพิ่นได้เสียมเข่าเพิ่นดุแล้วบัดนี้
ดุเด้อน้องอาเบย
ไปไปขุดไปอันนั้นเบิ่งเด้อเสาหัวตัวใดมันเฮ็ด
อืมอืมๆๆๆๆๆ
ติงๆค่ะเอา ขี้ดินถมใส่
แม่น
อืมคันอยากให้หัวเฮาแน่น
แม่นพี่น้องเอ้ย
เอาเองเด้อ
โอ้บ่าวสัญญาก็ดีอกดีใจพี่น้องเนาะทางอันเอื้อยเพิ่นมาแจ้งข่าวดีให้น้องอาเบยเพิ่น แล้วก็อยากบอกน้องว่าสิเอาเข้าไฟฟ้าให้น้องเพิ่นพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจังได๋ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าเนาะ เพราะว่า เฮาก็ยังสิได้ไปซื้อ
อืมเคลียร์
ในผักบัวผักบงพี่น้องเนาะ
เคลียร์มาเป็นภู
อ้าวโอเคพี่น้อง